Na festa do fim de semana, vai me parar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 .
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจจะมีคำหยาบคายน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับ
โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft เหมือนเดิมนะ วันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดต่อจาก อี พี ที่แล้วนะท่านผู้ชม ไม่ต้องสงสัยนะทำไมเลือดผมหายไป พอดีเผลอไปตีกับ iron golem นะ เผลอไปกดตีมัน มันก็กระทืบเละเลย โชคดีเรามีธนูเทพไงท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาทำประตูนรกกันนะ ประตู Nether นั่นแหละ วันนี้เราก็จะมาทำประตู Nether กันเดี๋ยว ขออนุญาตนอนก่อนนะท่านผู้ชมมันดึกละ ให้ เอ็น พี ซี ได้นอนบ้าง
A few moments later.
โอเค ตอนนี้เราก็เช้าแล้วนะท่านผู้ชม เราจะทำประตู Nether กัน สวัสดีตอนเช้า นี่ อี พี ที่แล้วเราได้ทำอันนี้ไปนะท่านผู้ชม นี่ที่แรกหนังสือ สายฟ้าพิฆาตยังไม่ได้ไปศึกษาเลยมันเป็นอะไรเนี่ย ไป enchant ก็ไม่ได้ท่านผู้ชม อันนี้ซ่อมแซมเราจำเป็นอยู่นะ เพราะเราต้องแลกมา เผื่อจะได้ซ่อมกับเลเวลนะ เผื่อของจะพังเนี่ย โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปหาลาวาดีกว่า แล้วก็น้ำเอามาทำเป็น เอามาทำเป็นอันนั้นน่ะ obsidian เราขี้เกียจไปขุดมันนานท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเหล็กอยู่ไหนหมดวะ โอเค เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันดีกว่าท่านผู้ชม เพราะเราต้อง ต้องใช้ลาวา เพราะลาวามันจะอยู่ตรงนู้นนะฮะ <coughs> ลาวามันจะอยู่ฝั่งนู้นนะท่านผู้ชม อ้าวเรือหายหมดเลยเนี่ยเราจะขี่เรือไปนะไป เรือไม่หาย โอ้โหเรือจอดเต็มเลยตรงนู้น ลาวาอยู่ฝั่งนี้นะท่านผู้ชม จอดไปเลย เรือเราเยอะจริงๆกว้างๆเลย เฮ้ย ไม่ใช่ เราต้องไปเอาเหล็กก่อนนะท่านผู้ชม เราต้องเอามาคราฟเป็นถังน้ำนะท่านผู้ชม เพื่อที่จะใส่ลาวากับน้ำนะ เอาไว้ไปทำประตู Nether อันนี้ก็เป็นฟาร์มเหล็กเรานะ เดี๋ยวเราลงไปเอาเหล็กก่อน เฮ้ย หรือด้านบนมีวะ ในกล่อง นี่ไงมีถังน้ำอยู่ เฮ้ย มีลาวาด้วย มีลาวาด้วยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลงไปดูผลงานก่อน ได้เยอะยัง ไม่ค่อยได้เยอะนะท่านผู้ชม เพราะเราไม่ค่อยมา เอ เอฟ เค ไว้นะ มันต้อง เอ เอฟ เค ไว้นะ แบบเปิดเกมทิ้งไว้ คือ iron golem มันจะเกิดเรื่อยๆนะ แต่ถ้านี่ไงมันเกิดอยู่ เยอะอยู่เนาะ เฮ้ย เดี๋ยวเราเอาเหล็กไปเผื่อด้วย เผื่อเอาไปแลก ไปแลกสมุดหนังสือ enchant นะท่านผู้ชม เอาไปด้วย โอเค เอาไปเยอะๆเลย วันนี้เรามาตะลุยทำประตู Nether แต่เรายังไม่ไม่เข้าไปในนรกนะ วันนี้เรามาทำไว้เฉยๆนะท่านผู้ชม ของเรายังไม่พร้อมเท่าไหร่ นี่ไงกำลังเกิดอยู่เนี่ย iron golem ตอนนี้เราก็ได้ถังน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วนะ เรือเราอยู่นี่เยอะเลย เฮ้ย มีรถไฟด้วย นั่งรถไฟกลับดีกว่า ไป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  ลุยลุยนั่งรถไฟเว้ย ทำไมมันช้าวะ นวดลาวากับบ่อบ่อเหล็กเก่าวะฟาร์มเหล็กเก่าเดี๋ยวขออนุญาตลดหูฟังเสียงดังเกิน เฮ้ยทำไมท้องฟ้ามันมืดๆอย่างฝนจะตกเปล่าวะอ๋อเมฆบังพระอาทิตย์นะ shader มันอันนี้ โอเค ถึงที่หมายแล้วนะท่านผู้ชม เราจะทำตรงไหนดีอ่ะประตู Nether ทำแถวบ้านไหม หน้าบ้านเปล่า ทำตรงไหนดีครับท่านผู้ชม เฮ้ย ไอตัวนี้มันเอาไว้แลกของได้เนี่ย ท่อนไม้กงกลาง ต้นไม้โอ๊กดำ ไม่เอา ไม่แลก ทำตรงไหนดีอ่ะประตู Nether คือเราเตรียมหินไว้แล้วนะ หรือว่าจะทำฝั่งนี้อ่ะ เฮ้ย ตรงไหนดีวะท่านผู้ชม หรือตรงนี้ดี เดี๋ยวหาที่ทำประตู Nether ก่อนนะ ทำตรงนี้ก็ได้ มันจะเกะกะไหมอ่ะ เราขี้เกียจไปขุด obsidian นะท่านผู้ชม เสียเวลาครับ ขุด obsidian มันใช้เวลาอยู่ pickaxe เรายังไม่แรงมาก เดี๋ยวเราขอขยับมาตรงนี้สักนิด ปึ๊บ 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 โอเค เดี๋ยวเราตักน้ำกันก่อนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เออว่ะ มันต้องเอามาเยอะๆท่านผู้ชมลาวา ลืม โอเค ตอนนี้เราก็ได้แล้ว สองก้อนละ ลืมลาวามันต้องเอามาเยอะๆ กูจะรั่วเลย ต้องไปอีกรอบเหรอวะเนี่ย ถังน้ำไปไหนหมดวะ เดี๋ยวเราไปดูที่บ้าน เอ้ย กล่องนี้มีถังน้ำเปล่า ไม่มีนะฮะ ถังน้ำ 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 ไม่น่ามีนะท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งนะฮะ สักครู่ โอเค มากันต่อเดี๋ยวเราคราฟถังน้ำเลยนะท่านผู้ชม ตอนนี้มี สิบสอง ถังนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค สิบสี่ ถัง เอาไปเผื่อๆ แล้วขี่เรือไปเหมือนเดิมท่านผู้ชม เพราะมันอยู่ฝั่งนี้เอง ประตู Nether เอ้ยไม่ใช่ ลาวา เดี๋ยวเราเก็บเหล็กไว้ก่อนนะ เปลืองพื้นที่ ไป เดี๋ยวเรา ขี่เรือไปเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมแม่งโคตรเปลืองเลยเรือ ใช้ ใช้ทิ้ง ทิ้งขว้างๆอ่ะ เรือลำนี้ก็ไม่เก็บไอ้เหี้ย กูจะรั่ว ขี่เสร็จแล้วทิ้งอ่ะ แม่งโคตรรวย นี่ครับ ลาวา อันนี้ก็เป็น เป็นฟาร์มเหล็กเก่านะ เดี๋ยวเราตักลาวาไปเยอะๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคได้มาเยอะแล้วนะ เดี๋ยวเรากลับไปทำประตู Nether กัน เมื่อกี้ลืมแม่งเอามาสองถังเอง
A few moments later.
โอเคท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเราจะมาลุยต่อนะ ทำประตู Nether กัน ปึ๊บ เฮ้ย วางผิด ปึ๊บ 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 ถ้าใครทำไม่เป็นก็มาดูได้นะ ปึ๊บ โอเค ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็เก็บน้ำ โอเค แล้วเราก็ทำขึ้นมาอีกนะ ปึ๊บ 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 แล้วเราก็เอาลาวา ใส่ไป ใส่ไป ปึ๊บ เก็บน้ำ ปึ๊บ เก็บน้ำ มันสูงกี่ขั้นแล้ววะเนี่ย ประตู Nether มันสูงกี่ขั้นวะ เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ๋อ เราต้องทำสูงอีกขั้นหนึ่งนะ ปึ๊บปึ๊บเก็บถังไป ปึ๊บ ปึ๊บทำสูงอีก ชั้นหนึ่งนะ ไม่ได้ทำนานจัด ปึ๊บโอเคใส่ลาวาไป ปึ๊บเทน้ำแล้วเก็บปึ๊บเทน้ำแล้วเก็บโอเค แล้วต่อไปเราก็ต้องทำ แบบนี้ โอเคแล้วเราก็ เอาลาวามา ปึ๊บ ปึ๊บเทสองอัน โอเคได้ละน่าจะเสร็จแล้วแหละ ทุบทุบออก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันอันนี้เราไม่ทุบออกนะ ที่มันอยู่มุมอ่ะ เราเอาไว้มัน ตัดกับออกซิเดียนมันจะได้ดูเป็นสี่เหลี่ยมสวยๆนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บทุบให้หมดโอเค มันก็จะได้แบบนี้แล้วนะประตู Nether เอ้ย ลืมทุบตรงกลาง เหลือแค่เอาไฟแช็กมาจุดนะท่านผู้ชม โอเคเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมไปหาไฟแช็กก่อน เราจะเปิดประตูนรกด้วยกันนะท่านผู้ชมครับ เฮ้ยเม็ดกรวดไม่มีเลยเหรอวะ เฮ้ย ผิดผิดผิด มันไม่เป็นอันนั้นเลยอ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะเผื่อมี ขีดอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะหินเหล็กไฟ นี่ไง เราใช้หนึ่งอันนะ เดี๋ยวเราต้องไปหาเหล็กด้วย เหล็กเราเอาไปเก็บไหนหมดฮะ ในบ้านมีเปล่าท่านผู้ชม มีแต่ทอง มีแต่ทอง เดี๋ยวเราไปเอาที่ท่าเรือนะเราเก็บไว้เยอะเลยเหล็กที่ท่าเรือ ยูฮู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  ยูฮู ดีจัด ปึ๊บ เอามาหนึ่งก้อน เดี๋ยวเก็บลาวาไปด้วย พวกถังน้ำอะไรเก็บไปเลย เกะกะ หมดค่าละ หนังสือด้วย หนังสืออะไรก็ไม่รู้สายฟ้าพิฆาต ตอนนี้เราก็จะคราฟไฟแช็กกันนะ โอเคสวย เฮ้ย กวดก็เก็บไปด้วย เรามีบันไดเหลือไหมวะท่านผู้ชม เราจะทำเป็นที่ขึ้นไปประตู Nether ไม่ต้องทำแล้วเดี๋ยวค่อยทำก็ได้นะ ค่อยตกแต่งก็ได้นะท่านผู้ชม โอเค ถึงเวลาแล้วนะฮะ เราจะมาเปิดประตู Nether กัน พร้อมนะ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม ปึ๊บ โอ้โห ประตู Nether เสร็จแล้ว ปักทัดด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ได้แล้วนะ ประตู Nether นี่ โคตรเท่อะ เราจะใช้บันไดตกแต่งด้วยตามจริงอะ ไอ้เหี้ยฝนตก ไม่ชอบเลยนะ ฝนตกใน Minecraft น่าเบื่อ ตามจริงว่าจะไม่นอนละ แต่นอนดีกว่า ฝนตก โอเค นอนกันก่อน เจอกันตอนเช้า โอเคครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะ ฝนแรงยังอะ เราจะมาคราฟบันไดกันนะท่านผู้ชม บันได บันได ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แปดอัน น่าจะพอแหละ เราจะทำเป็นบันได ตกแต่งประตู Nether ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค สวย แบบนี้เท่ไหมวะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ เรามีรั้วด้วยนี่หว่า ปึ๊บ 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 โอเค สวย ฝั่งนี้ด้วย ปึ๊บ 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 โอเค หรือว่า ปึ๊บ ทำเป็นหินได้หมดนะท่านผู้ชม นี่ ได้อยู่ ฝั่งนี้ด้วย โอ้ ไปใช้ขวานเฉย ปึ๊บ แล้วเราก็เอาหินใส่ไปครับ ใส่ไป ใส่ไป ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค สวย ปักท็อตด้วย ปึ๊บ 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 บันไดเหลือ บันไดเหลือ ปึ๊บ ปึ๊บ อุ๊ย ตก <laughs> วางผิดไอ้เหี้ย อันนี้มันเป็นหลุมที่ creeper ระเบิด ไม่เป็นไร เราไม่ต้องตกแต่งละ เดี๋ยวเก็บของกันก่อนนะท่านผู้ชม ตอนนี้คลิปก็ไม่ยาวมากนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปเอาเหล็กมาแลกของกันดีกว่า แลกของกับชาวบ้านที่เราทำไว้ อี พี ที่แล้วนะท่านผู้ชม แลกของกับชาวบ้าน เอามาให้หมด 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 มรกตยังเหลือเลยนะท่านผู้ชม เออว่ะ เราต้องใช้สมุดด้วยนี่หว่าท่านผู้ชม เราไปคราฟหนังสือ หนังวัว หนังสือมันคราฟไงวะ ลืมละ โอ้ มันต้องคราฟกระดาษเดี๋ยวนี้ว่ะ ลืม ปึ๊บ โอเค ได้มาแปดเล่ม เก็บไว้ก่อนนะ อะไรที่ไม่ใช้ หินด้วย เกะกะ ไฟแช็กด้วย ลุยลุยครับ อย่างแรกเราต้องแลกไอรอนโกเลมก่อนนะ เอ้ยไม่ใช่ มรกตก่อนนะ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นเด็กแวบๆ มันออกมาได้เหรอวะ เฮ้ย มันออกมาทางไหนวะ ทางนี้เหรอท่านผู้ชม ไม่ได้การละ เราปิดก่อนนะ ไม้มานี่ มันออกมาได้ไงวะ ไอเด็กเวร ถึงเวลาอาหารชีวิต ปิดตาไว้ครับ ท่านผู้ชม นัดเดียวจอด ออกมาได้ไงวะ โอเค เดี๋ยวเราแลก แลกไอรอนโกเลม เอ้ย แลกอันนี้ก่อนนะ มรกต ปึ๊บ แลกให้หมดเลย ปึ๊บ นี่แหละ เหล็กถึงเวลาจำเป็นแล้วนะ ปึ๊บ แลกให้เยอะๆเลย ได้เลเวลด้วย อ๋อ อี พี ที่แล้วพอผมจบคลิปนะท่านผู้ชมผมก็ไปตีเลเวลมาเพิ่มด้วย ดูดิ เลเวลห้าสิบสามแล้วเนี่ย เรามาแลกสมุดกันนะ หนังสือหรือสมุดวะ นี่ซ่อมแซมเราต้องใช้นะท่านผู้ชม ปึ๊บ โอ้โห มรกตไม่พอท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเอาไป enchant ก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม
A few moments later.
โอเค อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนนะ เปลี่ยนที่จะให้เป็นสิ่งที่เราต้องการนะ โชคลาภสาม โชคลาภสาม ยิงกระเด็น โชคลาภสาม เก็บไว้ก่อนนะ เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว ไอ้เหี้ย มรกตไม่พอ ท่านผู้ชมมรกตไม่พอ เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้ว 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 เฮ้ย มันต้องใช้สิบเก้าอันนี้หว่า เฮ้ย มัน ทำไมมันแลกได้ต่อวะ แลกต่อนะ ได้มรกตละ มาหน้าเลเวลมันจะเยอะขึ้นนะท่านผู้ชม มันก็จะแลกต่อได้รัวๆเลยนะ โอเค ตอนนี้มีหกสิบก้อนแล้ว ไม่จำกัด ได้ละ เอามาหนึ่งเล่ม ธนูกูไม่จำกัดแล้ว อันนี้ซ่อมแซมเก็บไว้ อันนี้อะไรวะ ปึ๊บ อัคนีพิฆาต คืออะไรวะ ไม่เอาโชคลาภแห่งท้องทะเล ทิ่มแทงห้า มันเอาไว้ใช้กับอะไรอะ สายคว้าพิฆาตไม่เอา สายฟ้าพิฆาต เฮ้ย ทำไมมันไม่เปลี่ยนให้วะตัวนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาของไปรวมร่างกันก่อนนะท่านผู้ชม ที่เราเพิ่งแลกมาซ่อมแซมกับไม่จำกัด เฮ้ย เราจะได้ไม่ต้องคราฟลูกธนูบ่อยๆนะ ปึ๊บ แล้วก็ไม่จำกัด ปึ๊บ โอเค ได้มาแล้ว คือเราจะยิงแบบลูกกระสุนไม่จำกัดเลยนะท่านผู้ชมดูดิ เราแค่ใช้แค่ลูกเดียวเอง ปึ๊บ ยิงได้ไม่จำกัด ไม่ลดเลยนะท่านผู้ชม ดู ไม่ลดเลยนะ ลูกธนู ยิงได้รัวๆ โอ้โห ได้แล้วฮะ ไม่จำกัด ต่อไป ปึ๊บ ปึ๊บ ซ่อมแซม ปึ๊บ เฮ้ย มันใส่ไม่ได้เหรอวะ มันซ่อมกับธนูไม่ได้เหรอครับท่านผู้ชม ปึ๊บ เอาเกาะรองเท้ามาก่อน เราจะใส่ซ่อมแซมกันก่อนนะ ปึ๊บ ซ่อมแซม ปึ๊บ ซ่อมแซม ปึ๊บ เฮ้ย ผิด ปึ๊บ ซ่อมแซม โอเค ใส่ไปเลย เฮ้ย เรา เราแลกซ่อมแซมได้ไหมวะ เอามาใส่ชุดเกราะ เอาใส่หมวกครับ แล้วเราค่อยไปตีเลเวลเอาฮะ ให้มันซ่อมเองอัตโนมัตินะท่านผู้ชม ไหนว่าซ่อมแซม เอาแลกได้เล่มเดียวไม่เป็นไร เราใส่ชุดเกราะก่อนก็ได้ เอาซ่อมแซมหมวกก่อนนะฮะ ชุดเกราะจะแตกแล้วท่านผู้ชม ชุดเกราะจะแตกแล้ว ปึ๊บ เอาหมวกออกมา ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ได้แล้ว ซ่อมแซม มันจะได้ซ่อมกับเลเวลได้ โคตรเท่ เดี๋ยวเราพาเหล็กไปเก็บก่อนนะ เออว่ะ ไม่มีที่เก็บเหล็กเลย เดี๋ยวเราค่อยไปทำห้องเก็บของก็ได้ท่านผู้ชม เก็บไว้ก่อน ลูกธนูใช้ดอกเดียวก็พอ ปึ๊บ เก็บไว้ก่อนอะไรที่ไม่จำเป็นนะ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปบนนู้นก่อนนะ ผมจะไปซ่อมของนะท่านผู้ชม เพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวขึ้นไปเลย ลุย โอเค ท่านผู้ชมเราขึ้นมาถึงแล้วนะ เรารอให้ monster เกิดก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาซ่อมของก่อนนะ นี่มีซ่อมแซมแล้วนะ pickaxe ธนูไม่มีว่ะ ธนูมันใส่ไม่ได้เหรอวะ ซ่อมแซมมันต้องซ่อม ซ่อมกับธนูด้วยกันบ่าท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะซ่อม pickaxe ก่อนนะ คือเราเอามาถือไว้มือซ้ายนะท่านผู้ชม ปึ๊บ ปึ๊บ มัน หลอดมันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะท่านผู้ชม ถ้าเราใส่ซ่อมแซมไปแล้วอะ เราซ่อมซ่อมของนะท่านผู้ชมเลเวลมันจะไม่ขึ้นนะ เลเวลมันจะขึ้นไม่ขึ้นมันจะอยู่เท่าเดิมนะ จะเต็มแล้วเนี่ย เลเวลมันจะไม่เข้าตัวนะมันจะเข้าไปซ่อมของเองนะ เร็วดีจะเต็มแล้วเนี่ย โอเคหมวกเราซ่อมเสร็จแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวอย่างอื่นผมค่อยมาซ่อมต่อเองนะท่านผู้ชมเพื่อตอนนี้คลิปมันยาวจัดแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยว เราค่อยมาซ่อมกันต่อฮะ อี พี หน้าหรือหลังไมค์เดี๋ยวผมมาซ่อมเองนะท่านผู้ชมเพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลาครับโอเคคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
Nossa, é todo um fim de semana. Vai me parar, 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 vai me parar.
Em quatro paredes, quatro, em quatro paredes.